สบายดีพี่น้องมื้อสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับสนางพาแซ่บเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้สนางก็สิมาปิ้งไส้สู่โอนกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง แม่ครัวอ้นเพิ่นก็บ่อยู่เด้อจ้าพี่น้องสาวอ้นค่ะเพิ่นไปสวรรค์เด้อเนาะ
ไปสวรรค์ไปเอาของฝาก เอฟ ซี
สาวอ้น
สบายดีพี่น้องสาวนางที่มาเฮ็ดอันกับข้าวกับน้ำที่กินในวันนี้เด้
เมนูหยังมื้อนี้
อย่างใส่นี่ใส่เฮากะ ซื้ออุ้มเช้านี่พี่น้องใส่อ่อนงามๆ
งามเนาะ เฮาไปล้างก่อนเนาะมื้อนี้เนาะไปล้าง
ล้างก่อนทำความสะอาดก่อน
ล้างแล้วเราก็ลวกต้มน้ำลวกเนาะ ต้มน้ำลวก บ่ลวกบ่ลวก
ลวกมันยังปิ้งบ่
อืม
ก็ได้จ้ะ
บัดนี้เราก็สิเอาเกลือใส่เด้อจ้าพี่น้องล้างน้ำเกลือก่อนเด้อจ้า ใส่สองบ่วง ได้ บัดนี้เราก็ไปล้างกันเลยจ้า บัดนี้สนางล้างน้ำเกลือเลยจ้าพี่น้องคั่นก่อนพี่น้อง มันนี้ก็ถอกน้ำลงเลยจ้า
มันพวกหาคือสิแหลมๆเขา
ไฮ
หาเอ่ย แหลมบ่
อันนี้สนางก็ล้างเลยจ้าจ้าพี่น้องบัดนี้สนางจะเอาไปเอือบเลยจ้า
มาเฮ็ดเครื่องเอือบเด้อพี่น้องช่วยกัน
เราจะใส่ผักเทียมแล้วก็หัวบัวแดงเลยจ้าพี่น้อง จะเป็นเอาเนาะ
ฮ้อนอีหลีเลย ฮ้อนคือฝนสิตกหั้นบ่ตกเนาะ
อืม เอาลายมือเลย
เฮาก็มันตำเลยพี่น้อง
ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ตำใส่เลย
น้ำตาลเกลือเลยบ่
น้ำตาล เกลือเด้อพี่น้อง ตำเลยจ้า
แล้วเลยพี่น้องตำก็ได้
ตำแหลกเลยจ้าพี่น้อง
เขาก็มาเอือบบัดนี้ ก็มาเตรียมตัดใส่กันพี่น้อง บ่ได้ต้มได้พี่น้องปิ้งเลย
ปิ้งเป็นพวงเลยเอาเลยพี่น้องเลย
จึงแซ่บ
มันๆเนาะ
อืม บ่ได้กินเหิงแล้วปิ้งใส่ อ่ะตัดอีกบ่ พอแล้วมันสิหลุดมาหีบเนาะ
นั่นนะ
เอา
วันนี้มากระปุกเครื่องเอือนะจ้า
ซอยกันพี่น้องซอยกัน
ใช่
ใส่แม็กกี้ ให้มันหอมๆหน่อย เออ
สดไหม
อยากเบิดแล้วบ่ซอสหอยกะ สิบ่เค็มซะบ่เนาะพอ
เข้มหรอก วันนี้ฮะก็ปิ้งเลยนะจ้าพี่น้อง
แม่ครัวอ้นเฮาบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นสิไปมือสองมือพุ่นแหละเพิ่นว่า
เป็นสอดสวรรค์เลยเนาะ
ไปแล้วก็ตั้งไปลิ้นน้ำหมู่เลยนะ เฮือหานเจติมนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวทำบนโลกมันมันอยากรอด
เดี๋ยวมันก็บ่รอดดอกมันหดนะ
แล้วมันโทษขึ้น เอาบัตรเดียวแล้วเลยนะเนี่ย
หอมได้เนาะ
อืม
หอมก็ใส่กระเทียมกับสิงไข่
กับใส่หัวถั่วแดงนำ ตำให้เลย
เห็ดสองเตาเลยพี่น้องมันนี่ บ่ทันใจละงานสุก
มันมันน้ำยวงเลยเนาะ
อืม
ประมาณอย่างดาด
จะแซ่บได้แล้วนั่นน่ะ
แซ่บน้ำยวงนี่แหละพี่น้องเลย
เออย่างใส่หมูเลยอะซ้ำนี่แหละสุด สุดหนึ่งนะห้าสิบบาทย่างขึ้น
ขายญี่ปุ่นทำบะ
คนย่างได้ได้ห้าสิบนะ
เออ
ถ้าสุดนะมันมีสุดร้อยห้าสิบกับสองร้อย ค่าหมูต่างหากค่าย่างต่างหาก เออซื้อสีให้เขาย่างเรียบร้อยเลยแล้วเพราะว่ามันบ่เปลืองถ่านตัวเอง
แม่นเลยเนาะ
บ่ฮ้อนอีก บางคนเขาก็ว่าแพงเนาะ ผู้ย่างบ่เป็นกับทั้งดำทั้งไหมทั้งพี่สัง
ต้องไฟไฟอ่อนย่างอันนี้
เจาะคันซามมา เห็ดอัน งัวย่างพี่น้องมันไฟลุกแห้ง กระชามอันนี้มันกระชามหัวเลยก็เลยเจาะซะ สาวนางเห็ดเรียบร้อย ตำหุงเลยบัดนี้เนาะ
ตำบักหุ่งนะ
อืม
บัดนี้สาวนางก็สิมาตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้องวันนี้เราก็ใส่มะเขือเทศกับผักเทียมลงไปเด้อจ้า ใส่ผงนัวไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาล ตาม ตามพอดีกินเลยจ้ะพี่น้องตามเผ็ดหลายก็กินบ่ได้ แต่อ้นละสิกินบ่ได้กินเผ็ดหลายนะ ในสนางสิปานบางเด่นลงเด้อจ้าพี่น้อง ต่อด้วยมะนาว
แซ่บ มันไปชิมเลย
จะเค็มจะจางเนาะ
ชิมกันเลย
ต่อด้วยปลาแดกจ้า
แซ่บ
วันนี้เราก็เอามังหงลงไปจ้ะพี่น้อง
ยังเรียบร้อยกัน เบิดบ่
เมื่อแล้วบ่ นี่เราก็ยั่วเลยจ้า
เฮ้ยคิดบอกเลยได้ว่าสิเอาผ้าแล้วมีเจาะได้
อืม เฮายังเห็ดดุ <laughs> เจ้าอันนี้ก็ซ้ำค่ะอันนี้ค่ะ
เนี่ยคนจะเป็นตัว เวลาเปิดเปิด นั่นได้จังหวะ เอาเที่ยวเออเรา
ชิมกันเด้อพี่น้องมันนี่
บ่มาบ่ทางนั้น แซ่บได้เสียใจเด้อกินได้
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
ครกก็
อยากแตกก็เลยพี่น้องดังแก้งแก้งแก้งเลย
ได้อันอันนั้นนะจับหกเนาะนางเนาะ
ในห้องจีนค่ะ
อืม
ซิมซิม
ชงเผ็ดอยู่ด้วย อืมพอพอ
ได้เด้อจ้าพี่น้อง ย่างหมู คลิปกินไปเบิ่งซ่อง ลุงนภาพอซอยเลี้ยงเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้สนางกับศิลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องสนางพาแซ่เด้อจ้าพี่น้องแล้วอ้น
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย